ฮีโร่มือเปล่าช่วยล็อกคอโจรหลังก่อเหตุชิงทองคนขับรถสองแถวนะครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะนายสมคิดก่อเหตุชิงทองนางนารีพรหมศรีอายุ 65 ปี คนขับรถสองแถวบริเวณสถานีรถไฟตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรี แต่วิ่งหนีไปได้ไม่ไกลนักนะครับ ถูกพลเมืองดีล็อกคอเอาไว้ก่อนประสานตำรวจให้เข้ามาควบคุมตัวนายสมคิดไปดำเนินคดีข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะครับ นางนารีเล่าว่าช่วงเช้าขณะรับส่งนักเรียนจากสถานีรถไฟไปโรงเรียนต่างๆในเขตเมืองนะครับ ผู้ก่อเหตุนั่งไปด้วย อ้างว่าจะไปกบินทร์บุรี จึงแนะนำให้ไปนั่งรถไฟ เมื่อวนมาถึงจุดเกิดเหตุ จังหวะที่ผู้ก่อเหตุทำทีเดินมาจ่ายเงิน อาศัยจังหวะเผลอกระชากสร้อยนะครับ เพราะดีที่พลเมืองดีช่วยจับไว้ได้ ดีใจที่ได้ทรัพย์สินคืน เพราะพระที่คล้องกับสร้อยนั้นเป็นสิ่งที่คุณป้านั้นหวงแหนอย่างมากนะครับ เก็บรักษามาตั้งแต่อายุ 18 ปี นายธงชัยคงสุขอายุ 53 ปีเล่าว่า ขณะขี่รถซาเล้งไปส่งน้ำแข็งนะครับ บริเวณจุดเกิดเหตุเห็นผู้ก่อเหตุวิ่งมาจากรถสองแถว ได้ยินเสียงป้านารีร้องขอความช่วยเหลือ จึงเข้าไปช่วยล็อกตัวผู้ก่อเหตุ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพียงคิดว่าอยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ หลังข่าวของนายธงชัยปรากฏสู่โซเชียลมีเดียนะครับ วิ่งไปล็อกคอโจรแบบไม่กลัวอันตราย สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็น เจ้าของร้านอาหารต่างๆในจังหวัดปราจีนบุรี ต่างพยายามติดต่อให้นายธงชัยไปกินอาหารฟรี เพื่อให้กำลังใจและตอบแทนในการทำความดีครับ